เงินเฟ้อสหรัฐนะครับล่าสุดนะของเดือนมีนาคม 66 ที่ประกาศมานะในช่วงสงกรานต์เนี่ยถ้ามองว่าข่าวดีมันก็มีสัญญาณนะครับว่าข่าวดีก็คือเงินเฟ้อทั่วไปซึ่งรวมเรื่องของอาหารและพลังงานเนี่ยนะที่มันลดลงนะค่อนข้างเยอะนะจาก 6% เมื่อเดือนก่อนหน้านี้นะครับลงมาที่ 5% นะครับตามเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็เรียกว่ามันเคยดึบๆนะอยู่แถวๆประมาณ 2-3 เดือนก่อน นะก่อนที่เดือนที่แล้วนะครับจะลงมาเยอะนะลงมาที่ระดับ 5% นะครับ แต่สัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งสิครับที่เรียกว่าอาการแฝงนะซึ่งผมเปรียบเสมือนอาการโรคอะครับเหมือนคนที่มีไข้ขึ้นปวดหัวตัวร้อนเนี่ย นะพอไป ได้รับยามานะปรากฏว่าไข้มันลงนะแต่อาการแฝงที่ตามมาคือมันยังไม่หายเป็นปกติมีอาการไอคอกๆแคกๆนะครับหรือว่า มีอาการที่มันไม่ปกติอ่ะเขาเรียกอาการแฝงนะเหมือนกับเส้นสีเขียวนี่ครับก็คือเงินเฟ้อพื้นฐานสหรัฐมีนาคม 66 เนี่ยนะครับ ที่มันดันขยับสูงขึ้นนะฮะเมื่อเทียบเป็นปีต่อปีนะครับนะมันสูงขึ้นจากเดือนก่อนหน้านี้นะที่ 5.5% ขึ้นมาเป็น 5.6% ลักษณะสัญญาณแบบนี้ผมเรียกว่ามันทะยานขึ้นเริ่มต้นนะผงกหัวขึ้นเห็นไหมครับเส้นสีเขียวนะปลายเส้นสีเขียวมันเริ่มผงกหัวขึ้นนะครับซึ่งเป็นอาการที่ไม่ค่อยดีนะเปรียบเสมือนว่าถ้าข่าวดีก็คือเงินเฟ้อทั่วไปซึ่งรวมเรื่องของอาหารและพลังงานมันลดลง นะผลมาจากเรื่องอาหารพลังงานเนี่ยลดลง แต่ว่าไอ้เส้นสีเขียวซึ่งหักเอาเรื่องของอาหารและพลังงานออกเราเรียกว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยปรากฏว่ามันทะยานขึ้นนะครับจาก 5.5% ไปที่ 5.6% แน่นอนครับผมเชื่อว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจับจ้องดูอยู่เหมือนกันทั้ง2ตัวเลยนะตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปและเงินเฟ้อพื้นฐาน คือมันมีอาการที่ไม่แน่นอนและไม่น่าไว้วางใจนั่นเองนะด้วย สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับข้อมูลในขณะนี้ ผมเชื่อว่านะครับก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ไม่น้อยนะครับนะสำหรับธนาคารกลางสหรัฐนะครับและรวมถึงทางกระทรวงการคลังสหรัฐด้วยนะครับ นะเพราะว่า มันมีความเปราะบางทางเศรษฐกิจการเงินที่แฝงอยู่เราเห็นสัญญาณจากธนาคารขนาดเล็กนะครับอย่าง SVB Silicon Valley Bank แล้วก็ Signature Bank ล้มติดๆกัน นะแล้วก็มันมีบางส่วนก็ลามไปถึงในยุโรปนะครับอย่าง Credit Suisse นะซึ่งมีอายุนับร้อยปีเนี่ยก็ล้มละลายนะครับเพราะฉะนั้นมีความเปราะบางอยู่เพราะฉะนั้นถ้าธนาคารกลางต่างๆยังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยง นะในเรื่องของความเปราะบางเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับ นะทำให้ผมเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงกระทรวงการคลังสหรัฐก็มีความวิตกกังวลอยู่นะครับในอาการของเงินเฟ้อซึ่งมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดี คือเงินเฟ้อทั่วไปลดลงนะจาก 6% ก่อนหน้านี้มาที่ 5% นะเมื่อเทียบเป็นปีต่อปี แต่เงินเฟ้อพื้นฐานนี่ครับมันเริ่มผงกหัวขึ้นนะจาก 5.5% เมื่อเดือนที่แล้วมา 5.6% เหมือนยาที่เฟดใส่เข้าไปเนี่ยนะมันยังไม่ตอบสนอง 100% มีอาการเหมือนดื้อยาหนึบๆนิดนึงโดยเฉพาะเงินเฟ้อพื้นฐานที่หักเอาเรื่องของพลังงานและอาหารซึ่งมีการแกว่งตัวสูงเนี่ยนะครับมันดันขยับสูงขึ้นแปลว่า มันส่งสัญญาณเหมือนกันว่าเงินเฟ้อจะฝังรากหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวนะผมถึงเชื่อว่าการที่อาการแบบนี้ยังมีความไม่แน่นอนแบบนี้ นะมันเหมือนกับการเอาเศรษฐกิจลงจอดแต่ว่ายังลงจอดไม่ได้ดีนะมันมีความโกลาหลลมนะ อะไรที่มันพัดนะเขาเรียกว่าลมหวนนะมีสิทธิ์ที่จะทำให้เงินเฟ้อทะยานกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งได้นะครับนะถ้า เขาเรียกว่าผ่อนนะผ่อนคันเร่งนะหรือว่าปรับระดับ ลงช้าเกินไปนั่นเองนะครับเพราะมันอาจทำให้เงินเฟ้อเนี่ยฝังตัวลงไปนะครับในส่วนของเรื่องค่าเช่าที่อยู่อาศัยนะพวกค่าบริการอะไรต่างๆเนี่ยที่ขยับขึ้นแล้วลงยากนะครับมาด้วยเหตุผลนี้ผมถึงเชื่อว่าในการประชุมของเฟดในช่วงต้นพฤษภาคม 66 เนี่ยน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ